กล้วยเทา เซียนเจียง ตอนปลาตอนตะบือ สิไปปัวกระเตาหรือจะก็ ก็จะเตี้ยอู้ อันนี้ก็ พ่อโอ๊ะ ศาลางามอายุเก้าสิบเก้าปี สมัยรู้เดิม ท่านเคยจะกอบเจียง ดิงโน สมัยที่ดง ดงกันเกิดการ กฎหมายดงกันหรอเรื่องของการที่ไว้กอบเจียงก็ ท่านเคยที่กอบเจียงกัวแถวประเทศเขมร เดินทางจีนไม่ต้องครับ เป็นเดือนบ้าไปเดือน กวางโจว ตอนนี้อายุ เก้าสิบเก้าปี วิธีของท่านก็คือ อยู่สักลาต้องเตียวอู ตะบือก็ต้องเตียวอู การเตียวอูก็คือ สมัยเดิมกันหมดก็หมด หมดก็ก็ต้องเพื่อ ดึงนะ อันความอบอุ่นสอง เป็นสัญญาณบอกว่าเกิดกลัวกลัว แล้วก็ สารสิงสาราสัตว์สัตว์ร้ายไอโมโจอยากให้เพื่ออู้ กันเพื่ออู้ก็ต้องเกิดกลัวกลัว ท่านก็ บืนแอร์วิถีดั้งเดิมของท่าน จนติดเป็นนิสัยแอโจเปรอกูทั้งไง เตียวอู้ก่อนเจ้าต้องบอยอู้นอนตลอด ครับสิไปกล้าเลยกระบือกระเตาเลยสก็ท่านก็ต้องอู้ ท่านก็ตอนนี้ท่านก็ เป็นหมอช้าง หมอเจียง รุ่นสุดท้ายนะครับที่ เคยจะกอบเจียงก็เลย เหลือเป็นเนนะนะครับ ส่วนใหญ่ก็ เปาะจีนาประกอยบืนแล้วนะครับแต่ท่านก็ต้องคุณพ่อก็ต้อง ประคองตัวเองที่ร่วมกิจกรรม งานเส้นประกรรมต่างๆที่ไปเกิดพิธีเส้นประกรรม ก็ต้องที่ร่วมเพื่อความศักดิ์สิทธิ์เพื่อความขลัง คนโบราณ นะครับ ลำพังกวยรุ่นทำไมก็ พยายามที่จะสืบสาน ประเพณีวัฒนธรรมแนโด วิถีของท่านแต่ละวัน ท่านก็อยู่สอกลาเขาเจ้าว่าก่อนเจ้า จีน่าเขาบื้นครับส่วนนี้ก็ อาจจะลงลงลืมลืมนะ ตอนนี้ก็ท่านก็ หัวดุ้งจีน่าบื้นเออ บ้านศาลา ตำบลกระโพอำเภอท่าตูมจังหวัดสุรินทร์ นะครับก็เกิดมรดกอันล้ำค่าก็คือเจียง นอนกวนเจ้า บืนเซียนตกทอบจนถึงพุทธไง อย่า ทำนาที่แม่ทริปนะครับ อยากโจหมู่บ้านช้าง บ้านศาลานะครับก็เรียนเชิญ โยพักที่โฮมสเตย์ นะครับของ คุณจวน ท่านผู้ใหญ่วินะครับ แล้วก็โฮมสเตย์อันพักเกิดดุงอันพักแล้วก็ เกิด อาเจียงนะครับเกิดเจียง คนรอบดุงนะครับแล้วดิ้ง โจพักผ่อน โจแม่เจียงโจ ปอยเดียดิงเจียง จะดูแม่วิธีการเซียนเจียงก็เรียนเชิญนะครับที่ ที่บ้านศาลาติดต่อ ผ่านทาง เฟซบุ๊ก ผมเลยก็บืนนะครับ เดี๋ยวโอกาสครั้งต่อไปก็คงยังบืน ทำการท่องเที่ยวอันเต็มรูปแบบในการ เที่ยวหมู่บ้านช้าง ชมวิถีช้าง ตอนนี้กำลังอยู่ในช่วงที่ ทำโฮมสเตย์บ้านโฮมสเตย์ ยังไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์ครับ อยู่ในช่วง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะแต่ก็สามารถจะพักบุญแล้วนะครับท่านใดสนใจก็ ติดต่อจะเลย มาได้ ขอ พรจากพ่อหมอช้างพ่อโอ๊ะ ศาลางามนะครับ ซึ่งเป็น โยมพ่อของ หลวงพ่อหานปัญญาธโรวัดป่าเจียง หรือหลวงพ่อช้าง นะครับแห่งเมืองสุรินทร์ของมหานะครับ ก็ถือว่าเป็นบุญบารมีที่บุญจุกราบหมอช้าง รุ่นสุดท้ายนะครับที่หลงเหลืออยู่ หมดรุ่นนี้ก็ ไม่มีแล้วครับ